ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ไปสร้างบ้านริมทะเล แล้วก็ได้หาไคโอก้าซุยคุนก็ยังหาไม่ได้นะ แถมยังมีเรื่องบันเทิงเกิดขึ้นอีกด้วย ก็ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนคลิปนี้ที่ผมบอกว่าผมจะสร้างบ้านที่ Gravel Mountain ผมก็เปลี่ยนใจเป็นออกเดินทางแทน เพราะเทพที่เกิดใน biome นี้อ่ะมันมีแค่ตัวเดียว แล้วผมว่ามันยังไม่คุ้มที่จะสร้างบ้าน ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ คือการเดินทางผมมันก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะ ผมก็จะแวะเก็บของ แวะตีบอสในจุดๆที่สามารถแวะได้ ส่วนเหตุการณ์ไหนที่มันซ้ำๆกัน ผมก็จะตัดข้ามไปเลยนะครับ ผมก็เดินทางมาเรื่อยๆจนมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนี้ก็มีลานประลองแล้วก็ยังมีตลาดอีกด้วยนะ ผมก็ได้แวะเก็บบอลเก็บของอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ได้จับโปเกมอนใน พี ซี แล้วก็ดูตัวที่จับมาก่อนอันนี้ว่ามันดีหรือเปล่า แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ ผมก็ให้โปเกมอนหาใบมิ้นท์ให้ผม ก็คือไอ้ใบมิ้นท์เนี่ยมันสามารถเอาไปปลูกได้ แล้วมันก็จะได้มิ้นท์ มิ้นท์เนี่ยสามารถใช้เปลี่ยนนิสัยโปเกมอนได้ คือผมก็หาใบมิ้นท์จนมืดเลย แล้วผมก็ได้เห็นเหมือนจะเป็นโบสถ์กับสุสาน เนี่ยแล้วมันก็มีไอ้รูปปั้นเทพตัวเนี้ยอยู่ คือไอ้เทพเนี้ยเป็นเทพของภาค เอ็กซ์ วาย นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับโบสถ์อันนี้ เทพตัวเนี้ยมันเกิดอยู่ใน biome Dark Forest แล้วคือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ คือจะต้องมาแบบสำรวจพวกสุสานพวกโบสถ์ช่วงกลางคืนทุกทีเลย แล้วก็หลังจากนั้นผมได้กลับมาที่หมู่บ้านเพื่อมาดูร้าน ที เอ็ม คือมันไม่มี ที เอ็ม ที่ผมต้องการเลยอะ คือ ที เอ็ม ทุกๆหมู่บ้านมันก็จะคล้ายๆกันหมดเลยอะ คือผมสงสัยในพวก ที เอ็ม Thunder ที เอ็ม Thunderbolt เงี้ยมันหามาจากไหน หลังจากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางผ่านแก๊งอะไรด้วยก็ไม่รู้นะ คือแก๊งเนี้ยสักวันหนึ่งผมต้องมาจัดการมันให้ได้เลย คือแก๊งพวกนี้นะแม่งโหดมากๆนะ ถ้าเราเวลแปดสิบมันจะเวลหนึ่งร้อย แต่ถ้าเวลหนึ่งร้อยอ่ะแทนที่มันจะตันแค่เวลหนึ่งร้อยใช่ไหม แต่แม่งกลับเด้งไปเวลร้อยสามสิบเวลร้อยสี่สิบเงี้ย โอ้โห แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ได้เดินทางมาจนถึง biome swamp คือสิ่งที่ผมต้องการจาก biome นี้นะ ก็คือกบเทพชิ นานๆทีผมจะได้ติดตามโปเกมอนสักหนึ่งภาค แม่งควรได้แชมป์มากเลยนะภาคเนี้ยเอาจริง แล้วก็เทพไปหนึ่งตัว แต่ว่าผมยังไม่บอกนะว่าตัวไหนอ่ะ เพราะว่า อี พี เนี้ยมีให้เห็นแน่นอน ก็พอเดินมาอีกหน่อยนึงก็เจอหมู่บ้าน ผมชอบนะหมู่บ้านที่อยู่ติดกับ biome ที่ผมต้องการเนี่ย ก็พอตกตอนเย็นก็ได้บินมาที่ภูเขาเหมือนเดิม ถ้าสังเกตนะ ในทุกๆเย็นเนี่ยผมจะต้องมาจบที่ภูเขาตลอด เพราะผมอ่ะยังขัดใจกับเลคูซ่า เหมือนว่าผมอ่ะไม่พอใจตัวที่ผมมี ก็ระหว่างนั้นมีบอสเกิด ผมก็ได้ตีบอส แล้วก็ฟาร์มเวลอีกนิดหน่อย แล้วผมก็ได้หาท่าโจมตีใหม่ให้กับมิวทู แต่คือก็ยังเจอท่าที่ไม่ถูกใจอยู่ดีอ่ะ แล้วพอตกช่วงคืน ผมก็ได้มาตกปลาที่ biome swamp เอาจริงสิ่งที่ผมทำเนี่ยแม่งก็ผิดมาตลอดเลยนะ แล้วผมก็โทษเกมว่าแม่งเกิดยากเกินไปหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่าผิดยังไงอ่ะ รอดูนะครับ ผมก็ตกปลายาวจนเช้าเลยนะ คือไอ้ตอนเช้าเนี่ย มันจะมีกบร่างหนึ่งเกิด ผมก็รอจับตอนเช้า แล้วก็เจอบอส บอสตัวนี้เป็นบอสร่าง mega เลยนะ เป็น starter ตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลย มันก็เกิด biome เนี่ย แต่ผมยังหาจับไม่ได้ แม่งเกิดยากมาก แล้วเหมือนว่ารอบนี้บอสจะ drop ของดีด้วยมั้ง แล้วก็หลังจากที่กบไม่เกิดช่วงเช้า ผมก็ได้มาที่ mountain เหมือนเดิม เพื่อมาหาท่าด้วย ก็นอกจากที่จะหาท่ามิวทูผมยังต้องการท่าท่าดึงแสงให้เรกุซ่าของผมเพื่อที่จะสามารถแปลงร่างเมกาได้ แต่ก็ด้วยความซื่อบื้อของผมแหละ รอดูต่อไปนะ อี พี นี้มีให้เห็นเรกุซ่าร่างเมกาแน่นอน คือผมก็ได้อยู่ที่ mountain มาจนมืดแหละ แล้วคือมันก็ไม่เกิดแล้วทีเรกุซ่า ผมก็เลยไปที่ biome swamp เหมือนเดิม เพื่อจะมาหากบ ก็ระหว่างที่รอกบเกิดช่วงเช้า ผมก็ได้จับนก คือไอ้นกตัวเนี้ยเป็นนกที่ผมต้องการมากนะ มันเป็นนกที่มีพลังโจมตีเยอะมาก แล้วก็มีท่าที่สามารถโจมตีได้ก่อนอย่าง Sucker Punch ด้วย แล้วผมก็รอมาจนถึงช่วงเช้า แล้วผมได้เจอกบตัวแรกของผม แค่จับตัวเดียวมันก็ยังไม่พอหรอกนะ เอาจริงๆ เพราะมันต้องเอาไปลุ้นอีกว่าจะได้ ability พิเศษหรือเปล่า ก็พอจับมันได้ผ่านช่วงเช้า ผมก็ได้กลับมาที่หมู่บ้าน มาจับ พี ซี สักหน่อย แล้วพอช่วงบ่ายเนี่ย ผมก็ได้ออกเดินทางไปที่ภูเขาเหมือนเดิม เอาจริงๆอะ ถ้าเป็นเทพตัวอื่นจับได้ไม่ดีอะ ผมจะไม่ซีเรียสอะไรนะ แต่คืออันเนี้ยมันเป็นตัวโปรดของผมไง ผมอยากให้มันดีอะ แล้วก็ระหว่างนี้ผมก็จะทำเหมือนเดิม ก็คือการวนเวียนระหว่าง biome mountain แล้วก็ biome swamp อะไรที่เป็นฉากซ้ำๆ ผมก็จะเริ่มตัดออกแล้วนะครับ พอมาถึงช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นวันดีหน่อย เพราะว่าผมได้กบมาสองตัวเลย คือน้องแบบตัวเล็กมากๆอ่ะ แล้วผมได้เอาน้องกบมาพัฒนาร่าง ก็คือจนมืดเลยอ่ะ คือกบเนี่ยเขาจะมีท่าเนี้ยเป็นท่าไฮไลท์ของเขาเลยนะ Water Shuriken แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ใช่กบเทพชี้อยู่ดี เพราะว่ามันเป็น ability ธรรมดา เช้าของอีกวันหนึ่งผมได้ขึ้นมาหาอะไรทำบนภูเขา ทำไมตัวมันไม่ไหม้วะ แม่ง แม่งลอยได้เฉยเลยวะ โอ้โห แล้วหลังจากนั้นกรรมก็ตามสนอง นั่นแหละ แล้วผมก็ได้มาสู้สาวคนหนึ่ง คือสาวคนนี้มีโพลีกอนเลยนะ คือผมอยากรู้เหมือนกันว่าโพลีกอนเนี่ยมันหามาจากไหน คือไอ้ต้นคลิปที่ผมตกปลาแล้วผมบอกว่าผมทำผิดอ่ะ ก็เพราะว่าผมได้ไปหาข้อมูลมา ก็คือการจะตกได้กบอ่ะ เราต้องตกน้ำที่มีความลึกที่ต่ำกว่าห้าบล็อกขึ้นไป รอบนี้ผมก็มาตกที่ต่ำกว่าห้าบล็อกนะ แล้วคือก็ได้กบจริงๆด้วย คือผมตกมายันเช้านะ ได้มาแค่ตัวเดียวเอง แล้วก็หลังจากนั้นผมได้กลับมาพัฒนาร่างกบดู แต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่ใช่อยู่ดี แล้วผมได้พัฒนาร่างเพิ่มอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ จนผมเริ่มสงสัยแล้วว่าไอ้กบที่เป็น ability พิเศษเนี่ย มันต้องได้ตอนร่างสามเท่านั้นหรือเปล่า คือเอามาพัฒนาร่างแบบเนี้ยไม่มีโอกาสได้หรือเปล่า แล้วก็ถัดมาในอีกไม่กี่วันก็มีเทพเกิด คือตัวเนี้ยผมได้ไปแล้วนะ แต่ว่ามันเกิดก็จับแหละ แต่การจับในรอบเนี้ยมอสก็บั๊กอีกแล้ว แต่ผมก็เลือกที่จะออกเกมแล้วเข้าใหม่นะ คือไม่หัวร้อนเพราะว่าตัวนี้ผมได้มาแล้วไง ก็ถัดมาไม่กี่วันผมก็ได้ตัดสินใจว่าผมจะออกเดินทาง คือเอาจริงๆอ่ะ ตอนที่ผมเล่นอยู่อ่ะ ผมก็ยังนึกไม่ออกนะ ว่าผมจะไปที่ไหน แต่คือ อี พี เนี้ยมีจุดหมายแน่นอน คือผมก็เดินทางมาจนมืดเลยนะ แล้วก็แวะถ่ายรูปสักหน่อย คือผมก็ได้คราฟไปเครื่องมือนี้มาด้วยนะ เป็นเครื่องมือหาไอเทม พอเวลาเราเข้าใกล้ไอเทมอ่ะ มันก็จะมีเสียงดัง แล้วก็จะมีลูกศรชี้ แต่คือตั้งแต่ผมถือมาเนี่ย มันไม่เห็นมีขึ้นสักอันเลย คือผมบินผ่านทะเลอ่ะ ผมไม่อยากสร้างบ้านตรงทะเลนะ เพราะว่า อี พี ก่อนอันเนี้ย ผมยังหาไคโอก้าไม่ได้เลย ผมก็ได้ตัดต้นไม้เอาไปสร้างสิ่งก่อสร้างเล็กๆน้อยๆแก้เบื่อสักหน่อย แล้วก็เผื่อว่าจะมีเทพที่มีรูปปั้นอยู่ที่โบสถ์ที่เป็นเทพภาค เอ็กซ์ วาย อ่ะเกิดด้วย ก็กว่าจะเสร็จก็ช่วงเย็นพอดี หลังจากนั้นผมก็เลยมาสร้างแพก็ใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละ เพื่อจะไว้ตกปลา เผื่อว่าซุยคุณจะเกิดข้างๆหาดทรายด้วย ก็พอถึงช่วงเช้าก็ไม่มีตัวอะไรเกิดสักตัวเลย ผมก็เลือกที่จะออกเดินทางต่อ คือผมก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลนะ พอตกช่วงเย็นปุ๊บ ผมก็ได้มาที่เดิม แล้วคือฝนมันยังตกอยู่ไง ก็คือไคโอก้าเนี่ยมันจะเกิดเฉพาะช่วงฝนตกเท่านั้น แล้วก็เป็นช่วงกลางคืนด้วย แล้วคือพอมืดปุ๊บฝนแม่งหยุดตก โอ้โห หงุดหงิดไอ้ผมอะ ออกเดินทางต่อเลย ผมได้เดินทางกลับมาที่ศาล ก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่าผมไปได้ไม่ไกลอะ ผมก็ได้มาที่ศาลเนี่ยแหละ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ ก็คือที่ศาลเนี่ย ถ้าเรามี จี เอส บอลน่ะ เราสามารถเอามาเชิญเซเลบี้ได้นะ แล้วคือผมก็มีทั้งสามลูก ก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยมาเชิญนี่แหละ ก็ทำมาอีกหลายวัน ก็ระหว่างที่ผมเดินอยู่ใน Dark Forest เพื่อจะหาเทพอีกตัวหนึ่งนั้นอยู่ เอนเต้ก็เกิด คือเอนเต้เนี่ยแม่งเกิดบ่อยมากนะ เอาจริงๆอ่ะ คือแบ่งให้ตัวอื่นเกิดมันก็ได้นะ แล้วคือผมอดไม่ได้ที่จะจับมันไง แล้วคือแม่งก็ดันจับยากในประเด็นอ่ะ จับยันมืดอ่ะ แล้วคือมาหายต่อหน้าต่อตาดีอ่ะ โอ้โห เกินไปป่าววะเอนเต้ แล้วผมก็ได้เดินทางไปที่หอคอยแถวๆนั้นแหละ ก็ว่าคืนนี้จะใส่นอนสักหน่อย เช้าของอีกวันหนึ่งผมก็ได้เดินทางมาจนถึงทะเลทราย ส่วนตัวที่ผมกำลังจับเนี่ยก็เป็นอีกตัวนี้ผมต้องการมากนะ คือมันเก่งมากๆตัวเนี้ย แต่ว่ายังหาดีไม่ได้เลย แล้วผมก็ได้เดินทางมาจนถึงหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านเนี้ยคือดีมากนะ มีทั้งสามเบลที่ผมต้องการเลยอะ แล้วก็มีฐานทัพของแก๊งอะไรด้วย แล้วก็มีหมู่บ้าน โอ้โห คือแบบครบถ้วนมากๆเลยอะ ก็ด้วยความที่มันเกิดทับกันนะเนาะ มันก็มีอะไรแบ่งๆไปหน่อย คือโรงพยาบาล market ดูดิ คือแบบได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอะ ผมก็ได้มาสำรวจตลาดข้างๆลานประลองนั่นแหละ ก็มีร้าน ที เอ็ม ด้วย แต่ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่เลย แล้วผมก็ได้ห้าว มาลองท้าสู้กับบอสตัวนี้สักหน่อยหนึ่ง แล้วสุดท้ายอ่ะก็แพ้ให้กับไอ้นกตัวนี้ตัวเดียวเลย มันคือตัวเดียวกับที่ผมอยากได้นะนกตัวเนี้ย แต่เป็นร่างพัฒนาแล้ว คือแม่งใช้ท่าชักเกอร์พันอ่ะ ตบทุกตัวของผมเลยอ่ะ ก็หลังจากที่โดนบอสตบ ผมก็ได้มาทำการฟาร์มมิ้นท์ ก็คือรอบนี้ฟาร์มกันแบบว่ายาวๆเลยแหละ เพื่อที่จะมาปลูก คือมันไม่ได้ปลูกแค่ต้นเดียวแล้วมันได้ไง มันต้องมาสุ่มอีกว่าจะได้นิสัยที่เราต้องการหรือเปล่า ก็ระหว่างที่ผมทำการฟาร์มมิ้นท์อยู่ ตัวที่ผมต้องการก็เกิด ผมนี่แบบบินหายยังไวเลย นี่โอ้โหโคตรเท่เอาจริงๆคือตัวเนี้ยมันเป็นธาตุมังกรแล้วก็ธาตุพิษ พลังโจมตีพิเศษมันเยอะมากนะตัวเนี้ยแต่คือตัวมันเองอ่ะไม่มีท่าโจมตีธาตุพิษเลยนะ ก็หลังจากที่ผมจับได้แล้วผมก็กลับมาเช็ค ไอ วี โอ้โหดิคือ ไอ วี แม่งดีมากเลยตัวเนี้ย แล้วคือดูดิโอ้โหมังกรผมแม่งโคตรใหญ่อ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอ่ะผมก็ได้มาทำฟาร์มมิ้นท์เหมือนเดิมพอช่วงใกล้มืดผมก็ไปที่ mountain เพื่อไปหาเรคูซ่าเดี๋ยวนี้ผมก็ได้เดินมาฟาร์มที่บอสใกล้ๆเคียงแล้วคือบอสตัวเนี้ยมัน drop ของที่ผมต้องการมาโดยตลอดเลยคือไอ้ลูกแก้วข้างล่างเนี่ยเห็นปะไอ้ลูกแก้วเนี้ยมันสามารถเอาไปเก็บวิญญาณแล้วก็อัญเชิญนกเทพได้คือตั้งแต่ผมเล่นมาสองร้อยกว่าวันเนี่ยผมไม่เคยได้เจอมาจากที่ไหนเลยนะเอาจริงๆก็ระหว่างที่ผมเดินฟาร์มอยู่อ่ะ ผมก็ได้เจอตัวสีแปลกๆคือมันก็คือตัว shiny นี่เองคือตัว shiny สำหรับผมเนี่ยคือมันเกิดยากมากนะเอาง่ายๆอ่ะมันเกิดยากกว่าเทพอีกอะเพราะนี่ พี ซี ของผมเนี่ยมีตัว shiny ไม่เกินสิบตัวเองก็หลังจากที่จับ shiny ได้ก็ทำมาอีกไม่กี่วันระหว่างที่ผมรอเลคูซ่าเกิดเทนเต้แม่งเกิดอีกแล้วอะคือแม่งเกิดแบบว่าจะไม่ให้ตัวอื่นเกิดเลยใช่ไหมคือมันเกิดมาผมก็ต้องจับมันแหละเอาจริงๆอะคือมันอดไม่ได้หรอก ก็ตอนนี้ผมจับไดโน่อยู่คือเป็นตัวที่ผมชอบมากนะร่างสามมาโคตรเท่อะเจเนเซกก็เกิดคือตัวเนี้ยมันไม่ได้เกิดกันแบบว่าเกิดบ่อยๆเหมือนเอนเต้นะแต่คือตัวเนี้ยผมก็เคยได้ไปแล้วแหละ คือเอาจริงอ่ะผมก็ตามจับมันนานมากนะก็จนถึงช่วงเช้าแล้วคือผมไปเผลอกดท่าตีผิดโอ้โหกดตีแม่งตายเฉยเลยอ่ะเสียดายเลยตัวเนี้ย แล้วผมก็ได้ตัดสินใจว่าผมออกเดินทางเพราะมันไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ ผมก็ได้มาเจอปราสาทอะไรไม่รู้ปราสาทเนี้ยคือแบบอะไรดูแบบว่าหลอนๆอยู่นะ ข้างในก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยมีเครื่องประดับให้ผมอันนึง เนี่ยไอเนี้ยที่อยู่บนเนี้ยก็คือคือตาก็ยังไม่เห็นอีกเนาะคือมันสามารถขายได้แล้วขายได้แพงด้วยอันเนี้ย แล้วผมก็สำรวจไปเรื่อยๆก็จนมาถึงชั้นสอง คือชั้นสองก็มีบอลให้เก็บอันนึงแล้วก็ไม่มีอะไรเลย แล้วผมได้ออกเดินทางต่อจนมาถึงทะเลทรายผมก็มาแวะตกลาวาคือที่ผมตกลาวาเนี่ยมันจะได้ชิ้นส่วนลูกแก้วโอเมก้าพอมาประกอบปุ๊บมันก็จะได้ลูกแก้วโอเมก้าไอ้ลูกแก้วโอเมก้าเนี่ยสามารถเอาไปทำให้กาดอนเนี่ยเป็นร่างเมกาได้คือตกมาสักพักใหญ่อะก็ยังไม่ได้สักอันเลยผมก็เลยเบื่อและเดินทางต่อดีกว่า ผ่านหมู่บ้านก็แวะฮิวหน่อยนึง แล้วผมก็เดินทางไปเรื่อยๆคือมาเจอหมู่บ้านร้างนะ คือผมนี่แบบว่าคือเดินทางมาสองร้อยกว่าวันเนี่ยยังไม่เจอสักหมู่บ้านเลยเจอหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านร้างคือเข้ามาปุ๊บเอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยตกใจแล้วจริงๆอ่ะเอ้ยนี่เป็นคนปะเนี่ย คือแม่งมี เอ็น พี ซี เฉยเลยอ่ะ เฮ้ยผมนี่ตกใจนะคือแบบหลอนๆด้วยอ่ะคือจริงๆคือทำไมมันต้องช่วงกลางคืนอีกแล้วอ่ะ แล้วคือแม่งมีทุกบ้านเลยนะประเด็นอ่ะคือมี เอ็น พี ซี แทบทุกบ้านเลยคือแม่งอยู่กันเป็นชุมชนเลยไม่รู้เป็นคนหรือเปล่า <laughs> แล้วผมเดินทางไม่เรื่อยจนมาเจอบอส raid ใต้น้ำโหคือตัวนี้คือเห็นเงาไกลๆที่แบบว่าใช่เลยตัวที่ผมตามหาอยู่เลยตัวเนี้ย คือ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมแม่งตกปลาทั้ง อี พี เลยเพื่อไอ้ตัวนี้เนี่ย แต่คือยังไม่ได้สักตัวเลยนะ แล้วก็จับไม่ติดด้วยไงประเด็นอะ ผมได้เดินทางจนมาเจอเรือเหาะ คือเนี่ยแหละแม่งที่ระบายอารมณ์ของผมเลย คือด้วยความที่ผมไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็จะมาเวลกับบอส ก็คือถ้าตาไหนผมแพ้ ผมก็จะปล่อยแพ้ไปเลย แต่ว่าถ้าตาไหนผมจะชนะ ผมก็จะกดยอมแพ้ก่อนที่ผมจะชนะ เพื่อให้สามารถสู้ซ้ำได้อีก ถ้าเราปล่อยให้ตัวเราชนะเนี่ย บอสมันก็จะหายไป คือเราสู้แพ้เราได้ อี พี อยู่ดีไงประเด็นอ่ะ หลังจากที่ผมเวลจนพอใจ ผมก็ได้ลองเอาไอเทมชิ้นหนึ่งมาลองใช้ดู เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝาขวดสีเงินบ้างเนี่ย คือมันจะทำให้ ไอ วี โปเกมอนเราเนี่ยเก่งขึ้นมาทันทีเลย คือเดี๋ยวนี้แม่งโคตรสบายเลยอะ ทั้งนิสัยทั้ง ไอ วี สามารถเปลี่ยนได้ง่ายเลย คือที่ผมตามหาจับตัวที่เก่งมาเพื่ออะไรวะเนี่ย สุดท้ายก็เปลี่ยนได้อยู่ดี แล้วผมก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง คือหมู่บ้านเนี้ยมันมีเหมือนว่าเป็นซากปรักหักพังด้วยอะ คือในกล่องอะมันมีพิกัดสมบัติด้วย ผมก็ได้ลองไปขุดดู คือผมจะบอกนะ คือไอ้สมบัติกับผมเนี่ย ไม่ไม่เคยถูกกันจริงๆอ่ะ คือผมไม่เคยขุดแบบว่าขุดง่ายๆอ่ะ คือแบบขุดแป๊บๆเจอยังไม่เคยมีนะ คือมันต้องขุดสักพักใหญ่เลยอะกว่าจะเจออะ คือพอขุดได้แล้วเนี่ย มันจะมีลูกแก้วฟ้าเนี่ย คือใน Minecraft ไอ้ลูกแก้วเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมเห็นมันเอามาคราฟเป็นบล็อกอะ ส่วนบล็อกนั้นอะ มันเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้ก็สามารถเม้นบอกผมได้นะครับ ผมก็เดินทางต่อ พอถัดมาอีกวันหนึ่ง ผมก็ได้มาตกปลาข้างๆหาดทราย ก็เผื่อว่าซุยคุนมันจะเกิดนะ คือมันเกิดยากมากนะไอ้ซุยคุนเนี่ย คือผมรอมาหลายรอบแล้ว ไม่เคยเกิดให้ผมสักรอบเลย ข้างๆนี้ก็มีหอคอยต่อสู้นะ คือไอ้หอคอยพวกเนี้ย คือแม่งโหดกว่าไอ้บอสที่ผมไปสู้อีกอะ คือแม่งมีหลายชั้น แล้วคือก็ไม่มีที่ฮิวให้ด้วยนะ แล้วผมก็ได้เดินทางจนมาถึงหมู่บ้านในไบโอมหิมะ ผมก็ยังฟาร์มเหมือนเดิมนะ ก็คือการฟาร์มมิ้นท์ แล้วก็มีเทพเกิดระหว่างที่ผมฟาร์มอยู่ คือไอ้เทพม้าตัวเนี้ย มันจะมีตัวที่คล้ายๆกันอยู่ แต่ตัวหนึ่งอ่ะจะเกิดที่ biome swamp แล้วจะมีเทพอีกตัวหนึ่งอ่ะที่สามารถขี่หลังมันได้ มันจะเป็นคล้ายๆกวางตัวน้อยนี่คือผมก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าผมได้ครบแล้วเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังอีกที แล้วตัวนี้ผมก็เคยได้นะ แต่ว่ารอบนี้ผมจับมันไม่ได้ ผมเผลอทำมันตาย แล้วผมก็ได้ออกเดินทางจนมาเจอเรือเหาะอีกลำหนึ่ง ผมก็ได้แวะทำเหมือนเดิมนะ ก็คือการเวลกับพวกบอสเนี่ยแหละ คือรอบนี้อ่ะผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาบนเรือนานมากเลย แล้วผมก็ลังเลด้วยว่าระหว่างเลโกซ่ากับการ์ดอนเนี่ย ผมจะเอาตัวไหนเข้าทีมหลักดี ถึงเลโกซ่าจะเป็นตัวโปรดผมก็จริงนะ แต่ว่าการ์ดอนตัวที่ผมจับได้เนี่ยมันเก่งมากๆเลยแหละ แล้วก็ระหว่างนั้นผมก็ได้ เอ เอฟ เค เพื่อไปหาข้อมูล ใช่แล้วครับ ก็เหมือนเดิมเลย ระหว่างที่ผมหาข้อมูลอยู่นั่นเอง ผมก็ได้ดู YouTube ช่องผม ผมก็ได้สังเกตเห็นว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ดูช่องผมเนี่ยยังไม่ได้กดติดตาม ก็ถ้าหากดูจนมาถึงตอนนี้ แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าใครกดติดตามแล้วไม่ต้องกดซ้ำนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วก็ส่วนตอนนี้เมื่อผมเวลกับบอสจนเบื่อ ผมก็ได้เอา อีเทอร์นาซุส ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ แต่แปลเป็นภาษาไทยเท่มากเลยอะแปลว่านิรันดร์เอามาเก็บ อี วี เพื่อจะได้เอาขึ้นไปเวลมั่ง จากนั้นผมก็ขึ้นมาเวลตามปกติ ก็คือทุกคนดูดีนะ ท่าที่ผมตามหามาโดยตลอด คือ Dragon Ascent ก็คือท่าที่ทำให้เดลซ่าของผมเนี่ย เป็นร่างเมกาได้ คือมีอยู่ในตัวอยู่แล้วอะ แล้วคือผมหาทำไมก็ไม่รู้อะ แต่คือก็นั่นแหละ คือยังไม่ทันเปลี่ยนเป็นร่างเมกา มันก็โดนตบตายก่อนเลย คือโปเกมอนของบอสเนี่ยมันเวลค่อนข้างที่แบบจะห่างจากเราเยอะอะ เราต้องชนะทางมันจริงๆอะ ถึงเราจะสู้มันได้ ผมก็เวลเทนซื้อมาจนถึงเวลแปดสิบแปด ผมว่าผมก็น่าจะพอแล้วแหละ แล้วผมก็เก็บของอีกนิดๆหน่อยๆ แล้วผมก็ได้ออกเดินทาง คือแบบโอ้โห ตัวมันใหญ่มากจริงๆเลยอะ ดูดิ คือตัวมันใหญ่มากเลยนะ แล้วผมก็ได้ไปไล่ทางมาเรื่อยๆ จนมาถึงหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ก็ดีอยู่นะ เพราะว่ามันอยู่ติดทะเลไง แล้วก็มีโอกาสที่ซุยคุนจะเกิดด้วย ผมมาถึงผมเข้าร้าน ที เอ็ม ก่อนเลย คือก็ยังไม่เจอ ที เอ็ม ที่ผมถูกใจนะ คือที่ผมอยากได้อะก็คือ ที เอ็ม Thunder Thunderbolt Blizzard อะไรพวกเนี้ยที่ผมอยากได้อะ แต่คือมันไม่มีเลยอะ แล้วผมก็มาจัด พี ซี เนี่ยไอตัวเนี้ยคือตัวที่ผมอยากได้มากนะ คือแบบอยากจะปั้นมากอะ เพราะผมอยากได้ธาตุพืชเข้าทีมสักตัวหนึ่ง แล้วตัวเนี้ยเป็นธาตุพืชที่ถูกใจผมมากเลย แต่คือยังหาเก่งๆไม่ได้อะ แล้วส่วนเพื่อนๆนะครับ มีธาตุพืชในดวงใจหรือเปล่า สามารถเม้นพูดคุยกับผมได้นะ แล้วผมก็เดินออกมาก็เจอบอส เป็นบอสร่างเมกาเลยนะ โหดิ คือตัวแม่งโคตรใหญ่เลยอะ แล้วคือตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่เก่งไง คือตอนแรกผมเคยชนะมันมาแล้วไงรอบหนึ่งอะ คือไปมานี่ผมโดนตบตายสามตัวเลย และนี่ก็คือแมมมอส ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ผมชอบนะ ชอบเพราะว่ามันเท่ ใช่ เพราะมันเท่แหละ <laughs> แต่ว่าก่อนที่มันจะเท่อะ มันต้องพัฒนาร่างก่อน คือมันต้องมีท่าท่าหนึ่งอยู่ในตัวมันอะ มันถึงจะพัฒนาร่างให้ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็วนเวียนมาแบบนี้แหละตลอดเลย ระหว่างหมู่บ้าน Mountain หมู่บ้าน Mountain ก็คือช่วงตั้งแต่ช่วงบ่ายผมก็จะอยู่ Mountain พอดึกๆหน่อยผมก็จะกลับมาที่หมู่บ้านเพื่อมาฟาร์ม นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวของทีมซาโตชิด้วยนะ ระหว่างที่ผมสู้มันอยู่ โอ้โห เรกูซ่าเกิด คือ คือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย แม่งเพิ่งเกิดแค่สองรอบเองนะ แต่คือเอนเต้แม่งเกิดแบบ โอ้โห เป็นสิบอะ เอาจริงๆ คือผมนี่แบบบิงขึ้นไปหาแม่งอย่างไวเลย แล้วคือตัวเนี้ยคือมันใหญ่กว่าตัวที่ผมมีเยอะมากนะ นี่คือผมพยายามจะปาบอลนะ แต่ว่ามันท้าสู้เราก่อน นี่ผมกดหนีนะ เพื่อที่จะมาทำอันนี้ก่อน คือที่ผมทำเนี่ยเป็นวิธีแก้บั๊ก คือผู้พัฒนา mod เนี่ยเขาบอกว่าให้เปิด Land World เพื่อให้ใช้คำสั่งได้ และมันก็จะมีคำสั่งหนึ่งที่สามารถให้ออกจากการต่อสู้ได้ ก็คืออาการของบั๊กบั๊กนี้อ่ะ ก็คือเวลาเราต่อสู้แล้วโปเกมอนเราตายเนี่ย มันจะไม่ให้เราเปลี่ยนตัว ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากกดออกเกมแล้วกดเข้ามาใหม่ พอกดเข้ามาใหม่เนี่ย เทพที่เราจับอยู่อ่ะ มันก็จะหาย คือถ้าใครดูผมอยู่บ่อยๆเนี่ย จะเห็นเลยว่าผมอ่ะติดบั๊กนี้บ่อยมาก ในเมื่อผมเห็นเรคูซ่าไม่ร่างเมกาเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีท่า Dragon Ascent ซึ่งเราไม่ต้องไปหาเรียนจากพวกเทรนเนอร์ตามภูเขาอ่ะ แล้วมันก็หายากด้วยนะไอ้ท่าเนี่ย ผมก็เลยเอา Master Ball จากกระเป๋าเอาไว้ที่ตัวเลย เพราะว่าตัวนี้ผมจะใช้ Master Ball จับ ก็ส่วนเรื่องการใช้สูตรไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมใช้สูตรเสกของหรือว่าอะไรอ่ะ เพราะผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมเล่นมาไกลมากแล้ว ก็คือถ้าผมใช้สูตรเนี่ย มันจะทำให้ผมเบื่อเกมง่ายขึ้น ประมาณว่าเหมือนโลกนี้เราได้ทุกอย่างแล้วอะไรประมาณเนี้ย ก็คือกว่าจะปาบอลติดเนี่ย โอ้โห บินตามกันแบบนานอยู่นะ แล้วคือใช้ Master Ball เนี่ย คือแม่งโคตรอุ่นใจเลยเอาจริงๆ คือพอจับเสร็จปุ๊บผมนี่แทบจะอดใจรอไม่ไหวเลยที่แบบจะกลับไปหมู่บ้านอ่ะ ผมเนี่ย พี ซี มาตั้งเพื่อดูตรงนี้นะ คือมันตัวโปรดอะ คือพอมันเอามาเช็ค ไอ วี เนี่ย คือแบบพูดตรงว่าผมอึ้งไปสักพักนึงนะ คือแบบ เฮ้ย ทำไมเราจับตัวแม่งได้ดีขนาดนี้เลยวะ คือตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ไม่เคยจับตัวได้แบบว่า ไอ วี ได้ดีขนาดนี้เลยนะ แล้วคือดันเป็นตัวโปรดอีกอะ โอ้โห คือแบบจำได้ตอนที่เล่นตอนนั้นนะ คือแบบ โอ้โห คือมือสั่นเลยนะจริงๆอะ ก็ถ้าใครดูผมผ่านมาจะเห็นเลยว่าพอจะตกกลางคืนปุ๊บผมจะต้องมาที่ biome mountain ตลอด คือบางคนอาจจะบอก เอ้ย มึงเวอร์เปล่าวะ ใช่ครับมันเวอร์ มันเป็นเรื่องเวอร์ๆที่แบบแม่งเป็นเรื่องจริงอะ และเนี้ยก็คือข้อดีอย่างนึงนะที่เราขี่โปเกมอนตัวใหญ่เนี่ย ก็คือตัวที่แบบว่าเหมือนว่ามันคีบเราแล้วตัวเราอยู่ข้างล่างใช่ไหม คือเราจะไม่เห็นตัวมันเลยนะ คือจะไม่เห็นปีก จะไม่เห็นเท้า จะไม่เห็นอะไรมันเลย คือเหมือนว่าจะเห็นโล่งๆเลยอะ พอผมกลับมาที่หมู่บ้าน ผมก็เอาเรคูซ่าของผมเนี่ยมาเก็บ อี วี แล้วก็อยู่ใกล้ๆหาดทรายเผื่อว่าซุยคุนเนี้ยมันจะเกิด เอาจริงนี่ซุยคุนก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่แบบว่าเกิดยากอะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยมันเกิดแค่ครั้งเดียวเอง แล้วผมก็ดันจับมันพลาดอีก แล้วก็หลังจากที่ผมเก็บ อี วี เสร็จ คือก็ไม่ใช่แค่วันเดียวนะ ก็ประมาณวันสองวันเลยแหละ ผมก็ตัดสินใจออกเดินทาง คือต่อจากเนี้ย พอใกล้ช่วงกลางคืน ผมก็ไม่ต้องแวะ mountain แล้ว เพราะว่าผมได้ตัวที่ถูกใจผมแล้ว อันนี้ผมกำลังออกเดินทาง เพื่อจะไปหาเทพตัวอื่น เป้าหมายหลักของผมเลยก็คือนกสายฟ้า ทันเดอร์ ก็ในสามนกเทพอะชอบตัวนี้มากที่สุดเลย แต่ว่าคงไม่ใช่ อี พี นี้ ส่วน อี พี นี้ผมขอตัดจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ ก็ถ้าชอบผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วน อี พี หน้าผมจะมาตามหาแท่นอัญเชิญนกสายฟ้าหรือว่าทันเดอร์ ก็ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะครับ ว่าผมจะเจอหรือเปล่า ส่วน อี พี นี้ขอบคุณมากครับ